สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันค่ะ ลดน้ำหนักใน 1 เดือนสำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกายค่ะ คนที่มีน้ำหนักเกินก็ล้วนต้องการอยากจะมีน้ำหนักที่ลดลงทั้งนั้นค่ะ แต่ประเด็นก็คือขี้เกียจออกกำลังกายค่ะ จึงทำให้น้ำหนักที่เยอะอยู่แล้วสูงขึ้นไปอีก นี่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการลดน้ำหนักค่ะ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการลดน้ำหนักที่เหมาะกับคนขี้เกียจออกกำลังกายจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันค่ะ โดยมีสมาชิก Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ตั้งคำถามเอาไว้ เราจึงได้รวบรวมความคิดเห็นที่คิดว่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เคี้ยวให้นานกว่าเดิม การเคี้ยวอาหารให้นานกว่าเดิม จะช่วยให้กินอาหารได้น้อยลง เพราะเราจะอิ่มขึ้นเร็ว และการเคี้ยวนานๆ ให้อาหารละเอียดนั้นยังช่วยให้ระบบการย่อยอาหารของเราทำงานได้อย่างสมบูรณ์ขึ้น ลำไส้ก็ไม่ต้องทำงานหนัก ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคท้องผูกอีกด้วยค่ะ 2. ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร การดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหาร จะช่วยให้อิ่มเร็ว สาวๆจะลองดูก็ได้ค่ะ 3. เปลี่ยนอาหารว่าง เปลี่ยนมาเป็นอาหารอย่างอื่นที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแทน เช่น โยเกิร์ต น้ำผลไม้ปั่น แบบไม่ใส่น้ำตาล แต่ที่เคยกินพวกของหวาน 4. เปลี่ยนการกินมื้อเช้า ลองเปลี่ยนหรือลดปริมาณข้าวที่มีคาร์โบไฮเดรตมาเป็นโปรตีนแทนค่ะ 5. คำนวณปริมาณอาหาร ก่อนที่จะกินอาหารควรมีการคำนวณปริมาณแคลอรี่ในอาหารแต่ละชนิดก่อน เพื่อจะได้ควบคุมอาหารให้เป็นระบบมากขึ้นค่ะ 6. พักผ่อนให้เพียงพอ ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองค่ะ 7. กินน้อยลงกว่าเดิม หากเคยกินมื้อละ 5 ทัพพี ก็ลองลดลงมาสัก 3 ทัพพี 2 ทัพพี ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวร่างกายก็จะปรับตัวได้เองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ทางเลือกกินอาหารให้เป็น ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้แล้วค่ะ ถ้าจะคำนวณปริมาณแคลอรี่เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งง่ายเลยค่ะ เพราะในมือถือมีแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการคำนวณปริมาณอาหารมาให้อยู่แล้ว ลองเอามาทดลองใช้กันดูค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องออกกำลังกายด้วยเสมอไป รับรองว่าเห็นผลได้ชัดเจนแน่นอนค่ะ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้ทำตามนี้ลดได้จริงค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไข่เจียว คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ